สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้าครับผม วันนี้ จะพาท่านผู้ชม ไปเก็บหน่อไม้ไผ่เลี้ยงกันครับผม ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับผมตกแทบทุกวัน แล้วก็ตกเยอะด้วย หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานก็ออกเยอะ เมื่อวานนี้ก็เก็บนะครับผม วันนี้ก็มาเก็บอีกเพราะว่าหน่อมันยาวไวนะครับผม หน่อไม้ถ้าได้ฝนมันก็จะยาวไวนะครับผม นะครับ ก่อนจะไปเก็บนะครับผมพอดีเดินผ่าน แปลงมะขามเทศมันพันธุ์สีชมพูนะครับผมก็ถ่ายมาให้ชม กันเล่นๆนะครับผม ก็มะขามเทศช่วงนี้โดนฝนก็แตกใบอ่อนเยอะนะครับผม กำลังจะสร้างอาหาร เพื่อที่จะ ออกฝัก ออกดอกออกฝักในเดือนธันวานะครับผม ช่วงนี้ก็มีออกดอกนะครับผมมะขามเทศแต่ว่าดอกมันจะร่วงหมดนะครับผมเพราะว่า มะขามเทศมันแพ้ฝน นะครับ ส่วนข้างหลังนี่เป็นแปลงมะนาว นะครับเพราะ มะนาวแปลงนี้ นะครับต้นนี้เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ออกดอกแล้ว นะครับผมมีดอกให้เห็น นะครับสำหรับมะนาว เอาละครับมาเรามาถึงแล้วนะครับผม แปลงไผ่เลี้ยงหวาน มาดูกันว่าวันนี้เราจะเก็บหน่อได้เยอะแค่ไหน เมื่อวาน ได้ไปห้าสิบโล นะครับ มาดูว่าวันนี้จะได้เยอะไหม นะครับผมนี่หน่อ หน่อไผ่เลี้ยงหวาน นะครับออกเยอะเลย นะครับผม นี่หน่อที่จะเก็บได้วันนี้เนี่ยผมเก็บเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้หักไป เพราะว่ามันยังยาวแค่ประมาณครึ่งศอก นะครับผม ผมก็ละเอาไว้ เพื่อที่จะมาเก็บวันนี้นะครับ ในหน้าฝนเนี่ยไผ่หวานเนี่ยต้องเก็บทุกวัน เพราะว่า มันจะยาวเร็วนะครับผม หน่อมันยาวเร็วหน่อมันโตเร็ว นะครับก็เลยต้องเก็บทุกวัน นะครับ ใช้วิธีการหักเอานะครับผมสำหรับไผ่เลี้ยงหวาน ก็เก็บไม่ยากนะครับผม ก็ดูว่า หน่อไหนมันได้ขนาดเราก็หักมานะครับ นี่นะครับ หน่อกลางๆขนาดนี้นะครับผมอย่างนี้ยาวประมาณครึ่งศอกเนี่ยเรายังไม่เก็บเราจะเก็บหน่อที่ประมาณสักศอกหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันได้น้ำหนักนะครับผม ส่วนสองหน่ออีตรงนี้นะครับผม พรุ่งนี้เราถึงจะเก็บนะครับผมพรุ่งนี้มันก็จะยาวเท่ากัน นะครับพรุ่งนี้มันก็จะยาวขนาดนี้นะครับผม นะครับ พรุ่งนี้มันจะยาวขนาดนี้เลย สองหน่อนี่เราเก็บไว้ก่อนละไว้ก่อน นะครับผมพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ ช่วงนี้ก็สบายหน่อยเพราะว่ามันออกเยอะเราก็ไม่ต้องรดน้ำด้วย นะครับ ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยมันออกทั้งปีนะครับผมมีน้ำอะไรก็ออกเมื่อนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นรายได้ทั้งปีของเรา มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าทำหน่อนอกฤดูทำยังไง นะครับไม่ยากเลยนะครับผมมีน้ำให้มัน มันก็ออกหน่อให้เรากินนะครับสำหรับไผ่เลี้ยงหวาน เพราะฉะนั้น การทำหน่อนอกฤดูก็คือ ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะครับผม ให้น้ำอย่างเดียว นะครับผม งานหนักๆก็แค่ แต่งกอนะครับผมแต่งกอเอากิ่งแขนงด้านล่างนี่ออก มันจะได้ง่ายต่อการเราไปเก็บการจัดการในสวนเนี่ยมันจะง่าย เพราะนั้นก็แค่เรามาแต่งกอแค่นั้นเอง นะครับ แต่งกอก็ สองเดือนครั้งสามเดือนครั้งประมาณนี้นะครับผมไม่ดี งานหนักอะไร เลือกเก็บเอา เฉพาะหน่อสวยๆยาวๆ นะครับ หน่อแขนงเล็กๆเนี่ยที่เรามองดูแล้วเนี่ยถ้าเราเก็บทุกวันเราก็จะรู้ว่าหน่อแขนงพวกนี้ คนกินก็ชอบนะครับผม เวลาไปขายเนี่ยคนกินหน่อแขนงเล็กๆอย่างเงี้ย นะครับเล็กๆอย่างเงี้ย คนกินก็ชอบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่สูญไม่สูญเสียนะครับผมเราก็ไม่ต้องหักทิ้ง หน่อที่มันดา พอเอาไปต้มแล้วพอมีเนื้อเนี่ยเราก็ เอาไปขายได้นะครับผมคนกินก็ชอบนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้สัก สามสิบโลสี่สิบโล ครับ ภาพอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมจับ มือถือ จับโทรศัพท์มือหนึ่งแล้วก็ถ่ายด้วยอีกมือหนึ่งเพราะนั้นก็แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผม การทำคลิปของผมก็ ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเยอะเพราะนั้นภาพมันก็จะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องการตัดต่ออะไรมากมาย ดังนั้นคลิปของผมก็ เป็นแบบบ้านๆนะครับผม ไม่ได้แต่งเติมอะไรมาก นะครับ ก็จะมีเนื้อหาสาระ บ้างไม่มีบ้าง นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการทำเกษตรนี่แหละครับผม เป็นกิจกรรม ในการทำเกษตรของผมซะส่วนใหญ่ นะครับ มีเทคนิคอะไรดีๆก็มาบอกกัน นะครับ อีกเหตุผลหนึ่ง ที่เราต้องเก็บทุกวันเนี่ยเพราะว่า ผมเป็นคนที่เอาผลผลิตเนี่ยไปขายเองคือหน่อไม้หวานเนี่ย ผมเอาไปขายเองดังนั้น ถ้าเราเก็บทุกวันเนี่ยเอาไปขายทุกวันเนี่ย ปริมาณมันก็ไม่มากเกิน ที่ มันจะขายได้หมดนะครับผมไม่เหลือ เพราะว่าถ้าเราเก็บทุกวัน <coughs> เราก็ได้ปริมาณที่พอดีแล้วก็ขายหมดพอดี นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเก็บ ให้เสร็จนะครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรรากหญ้านะครับผม ในการเริ่มหาช่องทางทางการเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม ขอบคุณมากครับผม